ปรับยังไงนะพี่ ปรับยังไงนะ
อย่างนี้เลย
วางไม่ผมถ่ายเก็บไว้นะพี่
ไม่ถ่ายเก็บไว้ครับ
วาง เพราะว่าเป็นพี่เป็นเจ้าหน้าที่ผมเป็นประชาชน
พี่ว่าไง ครับผม แต่ นี่ไม่ใช่ทางสาธารณะ นี่เป็นทางส่วนบุคคลส่วนนิติบุคคล
ใช่พี่ อ๋อแล้วด่านแบบเหมือนว่าด่านไม่ตั้งแบบนี้นี่ถ่ายได้เอ้ย
นี่คือด่านอสติถ้าคุณจะถ่าย ได้
จับได้เหรอพี่
หมดเลยครับ
แล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบ
ครับถ่ายเลยครับ
นี่ครับอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบคือเขาบอกท่อผมไม่มีหม้อพัก ท่อไม่มีหม้อพักแต่ปกติในกฎหมายมันเกี่ยวกันด้วยไหมพี่
ท่อตัดด้วยพี่พี่ท่อตัดได้พูดให้ครบให้หมดให้ครบแลกใบยับหมดอายุ
คือ เพราะว่าคือท่อนี่มันจับเสียงกับควันดำไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่คือเสียงคนดำก็เสียงคนดำ
อันนี้พี่ยืนยันนะพี่
เดี๋ย ว คุณจะถ่ายคุณต้องขอกับหัวหน้าด่านก่อนหรือการทางพิเศษก่อนนะครับมาคุณเข้าไปขอเลยคุณตั้งกล้องถ่ายได้เลยแต่ถ้าคุณถ่ายได้
ไม่พี่ผมถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานนะ
เก็บได้เดี๋ยวผมออก
เพราะว่าผมก็ไอ้นี่มา เหมือนกันนี่ อุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบครับ รถไม่มีหม้อพัก จะได้เป็นความรู้ด้วยไงพี่ คือผมจะ
ได้
ได้รู้ไว้ด้วยพี่
เดี๋ยว ถ่ายนะ พี่ต้องไปขอกับพนักงานด่านหัวหน้าด่านก่อนติดกล้องตอนนี้แล้วเข้าไปขอแล้วค่อยถ่ายเลย เดี๋ยวปิดกล้องก่อนสิ
ได้พี่เนี่ยเดี๋ยวผมขอถ่ายเนี่ย ด่านไม่ตั้งแต่มาเรียกจับกันแบบนี้ รถไม่มีหม้อพัก ก็บอกอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบ